สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกระแส สตอรี่นะคะ มีข่าวดีมาบอก FC แฟนคลับขาแดนขาม่วนค่ะ วันนี้ระเบียบวาทะศิลป์นะคะ X ประถมบันเทิงศิลป์ค่ะ สนุกแน่นอนนะคะ FC แฟนคลับนะคะ อย่าลืมไปม่วนกันหน้าฮานนะคะ Virgin X ระเบียบวาทะศิลป์วันพุธที่ 26 เมษายน 2566 นะคะแฮชแท็กเข้าฟรีก่อน 2 ทุ่ม เพียงแค่ซื้อนะคะ เครื่องดื่มเข้างาน 1 กระป๋อง เข้าหลัง 2 ทุ่มนะคะ ซื้อบัตรราคา 140 บาทค่ะ จัดเต็มแสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการค่ะแฮชแท็กงานนี้เต้ยลูกเดียว ไม่มีเล่านิทานแฮชแท็กไม่มีดีเจ แฮชแท็กโชว์รูปแบบใหม่ FC แฟนคลับของระเบียบวาทะศิลป์และก็ของประถมบันเทิงศิลป์นะคะ ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดค่ะ วันนี้นะคะพลาดไม่ได้นะคะ ใครพลาดถือว่าผิดแน่นอนค่ะ งานจัดที่ลานตลาดพงศิรินะคะ ข้างโรงเรียนเกตพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีค่ะ
ลามเดขอไปให้ไกล ตัดใจลืมเขาเสียสิ ตัดใจลืมเขาเสียสิตายเป็นดินไอ้นี่บ่เจอเฮามันถือก็มักจะเป็นไปดินอายผู้คิดน้ำคงเป็นเวรกรรมของเฮาทางก่อนกลับมาบันผม ใต้แสงจันทร์เสียงเบาๆทรงจำนั้นดังสวรรค์ บรรจงส่งมา ตาฉันจ้องมองดาวกัดเกลื่อนตาฉันจ้องมองดาวกัดเกลื่อนคือเดือนอยู่ป่าสุขล้นคักหลายแต่ว่าไอ้ายต้องมาห่างกับเธอบ่อยากเจอสิ่งที่ใจมีทุกข์ที่อยากนำมาพอ